คุณผู้ชมคะเตือนภัยกันหน่อยค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะบอกว่าตอนนี้ชีวิตเครียดมากเลยประกอบธุรกิจก็ติดขัดครอบครัวก็มีปัญหาเลยไปปรึกษาหมอดูค่ะไปดูดวงหมอดูเนี่ยเป็นหมอดูออนไลน์นะคะไม่เคยเจอตัวกันเป็นๆแต่ว่าโดนหลอกให้ทำพิธีแก้กรรมโอนเงินไปให้หมอดูเกือบ สามแสน บาทหมอดูบอกเอาละเดี๋ยวเสร็จพิธีแล้วจะคืนให้สุดท้ายไม่คืนนะคะทางทนายรณรงค์บอกว่ามีผู้เสียหายแบบเนี้ยรวมตัวกันเกือบสี่สิบคนมูลค่าความเสียหายนับสี่สิบล้านบาทค่ะ
แบบนี้ทำอย่างอื่นได้ไหมอะพี่สุทำวิธีอื่นได้ไหมอะ
มันหมดแล้วหมดพี่สุถึงถึงลองมาทั้งหมดแล้วถึงได้ถึงได้บอกว่าให้เรารีบหาไม่ได้ว่าอยากได้เงิน
อืม
เพราะยังไงถ้าวันนี้เราหามาได้สี่ทุ่มพี่สุก็คืนแล้ว
พี่สุนี่คือหมอดูนะคะ
อ๋อ
หมอดูเนี่ยกำลังคุยกับผู้เสียหายนะคะผู้เสียหายอายุห้าสิบสามปีค่ะเธอเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนำคลิปแล้วก็หลักฐานการพูดคุยผ่านทาง Application ไลน์ ขณะที่กำลังดูดวงออนไลน์กับหมอดูคนหนึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมาผู้เสียหายเธอบอกว่าเธอกำลังมีความเครียดค่ะมีปัญหาในครอบครัวแล้วหมอดูคนนี้ก็แนะนำบอกว่าถ้ามีความเครียดมีปัญหาครอบครัวแก้กรรมกันเอาเงินมาทำพิธี สองแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท เดี๋ยวจะมาประกอบพิธีแก้ให้สวดให้สามวันเสร็จแล้วก็จะรีบโอนคืนให้เอามาแค่สามวันเท่านั้นปัญหาต่างๆที่เคยมีก็จะคลี่คลาย ผู้เสียหายหลงเชื่อนะคะโอนเงินไปให้ตามที่บอกนะคะแต่พอครบสามวันค่ะถึงเวลาที่บอกว่าจะต้องคืนเงิน หมอดูไม่คืนค่ะ
อืม
บ่ายเบี่ยงค่ะเงียบกริบค่ะเธอตัดสินใจเดินทางไปแจ้งความที่สภ.บางบัวทองนะคะเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมา หลังจากนั้นหมอดูออนไลน์คนนี้ก็ค่อยๆทยอยคืนเงินรวมแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทแต่ยอดยังเหลืออีก หนึ่งแสน บาทไงคะ
ครับ
แล้วก็เงียบไป ทีนี้พอไปสืบสาวราวเรื่องปรากฏว่ามันไม่ใช่แค่เธอคนเดียวที่โดนแบบนี้นะคะยังมีผู้เสียหายอีกหลายคนเลยค่ะที่โดนเทคนิคการหลอกลวงหมอดูคนนี้แบบเดียวกันเลยค่ะ
อืม
ซึ่งหมอดูคนดังกล่าวก็พยายามที่จะทยอยคืนเงินให้กับเหยื่อรายอื่นๆแต่มันเป็นลักษณะของการที่ว่าไปหลอกรายใหม่เอาเงินรายใหม่มาคืนรายเก่า
อื
ทำแบบนี้เป็นทอดๆไปเรื่อยๆ
มทบ ๆไป
อ๋อ
ใช่
ครับ
บางคนก็บอกว่าโดนโกงเป็นล้านนะคะ
อืม
แล้วจ่ายกลับมาเดือนละไม่กี่พันบาทอ่ะบอกว่าเดี๋ยวคืนให้เดี๋ยวคืนให้ทยอยทีละเล็กทีละน้อย
ครับ
ทั้งหมดรวมตัวการปรึกษากับทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะต้องการดำเนินคดีกับหมอดูคนนี้ให้ได้รับโทษสูงที่สุดจะได้ไม่ไปหลอกลวงใครเขาอีกค่ะ
ทุกคนที่เข้าไปหาคุณปรึกษาคุณเขาทุกคนมีความทุกข์กันทั้งนั้น แต่คุณมากลับทำให้เขาทุกข์หนักยิ่งขึ้นกว่าเดิมอ่ะพี่อยากให้เขารับโทษถึงขั้นที่สุดอะ ขั้นไหนที่มันเป็นที่สุดสำหรับเขาอะพี่อยากให้ให้กระบวนการของกฎหมายดำเนินคดีถึงที่สุดจัดการเพราะว่ามันเป็นการที่ว่าเขาเคยถูกจับเข้าคุกแล้ว
โดยเคยโดนจับเข้าคุกมาแล้วก็ไม่เข็ดนะคะออกมาก็มาก่อเหตุซ้ำลักษณะแบบนี้อีกนะคะทนายรณรงค์บอกว่ากลุ่มผู้เสียหายมีกว่า
อืม
สี่สิบ รายค่ะมูลค่าความเสียหายกว่า สี่สิบ ล้านบาท เดี๋ยววันนี้จะพากลุ่มผู้เสียหายอีก แปด คนที่ถูกหมอดูรายนี้หลอกให้โอนเงินแก้กรรมไปแจ้งความที่กองปราบปรามช่วงเวลาบ่ายสองโมงค่ะ พฤติกรรมมิจฉาชีพเนี่ยมีให้เห็นอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือรูปแบบของหมอดู
อืม
มาหลอกลวงนี่เจอหน้าค่าตาแค่เฉพาะในแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะไม่เคยเจอตัวจริงโอนเงินให้เขาไปแล้วค่ะ
ครับ ที่ตอนนี้ขโมยขโจรเยอะนะครับ
ค่ะ
หลอกลวงแบบนี้ก็แยะนะครับ